นี้จะมาสรุปการดูค่าฝุ่น PM สองจุดห้า และ AQI แบบง่ายๆครับม้วนเดียวจบกันความสับสนครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการวัดค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันสามารถวัดได้ สอง วิธีนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือการวัด PM สองจุดห้า โดยตรงนะครับ และค่าก็จะเป็น หนึ่ง ค่าที่ต่ำกว่าค่า AQI นะครับ เรื่องที่ สอง คือการวัดค่า AQI นะครับ ความแตกต่างก็คือการวัดค่า AQI เนี่ยมันรวมค่าฝุ่นหรือว่าค่ามลพิษอื่นๆเข้าไปด้วย เช่นรวมพวกฝุ่น PM สิบ ที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นไม่ได้เข้ากระแสเลือด รวมพวกเรื่องของคาร์บอนมอนอกไซด์ รวมพวกของโอโซนต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่าดู AQI ดีหรือว่าดู PM สองจุดห้า ดี ผมว่าดูได้ทั้งคู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความเสี่ยง หรือว่ามีการเกิดเรื่องของหลอดเลือดหัวใจกลัวอักเสบมากๆเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ PM สองจุดห้า เป็นหลักครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ามันก็จะค่อนข้างล้อไปด้วยกันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับที่ผมให้การแนะนำในการดูก็คือไปโหลดแอปพลิเคชัน Air Visual นะครับ A I R V I S U A L นะครับ มีทั้งในตัว iOS แล้วก็ Android ที่เป็นดีมากเลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถเปิด location ได้เนี่ยมันจะรู้ว่าเราอยู่แถวตรงไหนนะครับ แล้วก็จะใช้ค่าฝุ่นนะครับ บอกเราได้ค่อนข้างอย่างละเอียดนะครับ ทั้ง สอง ค่าไม่ว่าจะเป็นค่า AQI และค่า PM สองจุดห้า นะค่าแรกที่เราเห็นคือค่า AQI ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนค่า PM สองจุดห้า เนี่ยอยู่ที่มุมด้านขวาล่างนะครับสองค่าเนี่ยหน่วยจะไม่เท่ากันครับ อย่าสับสนนะครับ ถ้าอยากให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ แนะนำตัวพวกตัววัด PM สองจุดห้า ตัวเล็กๆเงี้ยครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ค่าพวกนี้ก็ทำให้สามารถวัดในบ้านได้ วัดข้างนอกบ้านได้เขาเรียกว่าวัดได้ละเอียดมากขึ้นอีกนะครับ ค่าที่ได้ในเครื่องอย่างแบบนี้จะเป็นค่า PM สองจุดห้า โดยตรงนะครับ ไม่ใช่ค่า AQI ระวังจะสับสนกัน อย่าลืมว่า AQI เนี่ยค่าจะสูงกว่า PM สองจุดห้า เสมอเลยนะครับ คราวนี้ผมมาแนะนำเรื่องของระดับในการใช้ชีวิตประจำวัน ค่าที่ หนึ่ง ก็คือเป็นค่าที่ถือว่าเป็นค่าปลอดภัยนะครับ ก็คือค่า AQI ต่ำกว่า ร้อย นะครับ หรือค่า PM สองจุดห้า ต่ำกว่า สามสิบห้า นะครับ ถือว่าอากาศดี ทุกคนสามารถออกกำลังกายได้ ออกเบาได้ออกหนักได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือคนที่มีความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคปอดนะครับ สามารถออกได้ปกติเลยครับ step ที่สองนะครับคือค่า PM สองจุดห้า เกิน สามสิบห้า ส่วนตัวผมใช้ประมาณ สี่สิบ นะครับ และค่า AQI เกิน ร้อย อันนี้ถือว่าเริ่มมีมลพิษ หรือว่าเริ่มมีฝุ่น PM สองจุดห้า มากขึ้นแล้วครับ กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยพยายามลดการออกกำลังกายในการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ ส่วนคนธรรมดาเนี่ยครับสามารถยังออกกำลังกายได้ตามปกติครับ step ต่อมานะครับคือค่า AQI เกิน ร้อยห้าสิบ นะครับหรือค่า PM สองจุดห้า เนี่ยเกิน ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปนะครับระดับนี้ถือว่าเป็นระดับที่อากาศไม่ดีนะครับคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคปอดนะครับไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งเลยนะครับส่วนคนธรรมดาทั่วไปถ้าต้องออกกำลังกายกลางแจ้งจริงๆออกเบาๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องนาน แต่ดีที่สุดคือออกกำลังกาย indoor แทนนะครับ step ต่อมานะครับเป็น red alert แล้วครับคือค่า AQI เกิน สองร้อย นะครับ หรือว่าค่า PM สองจุดห้า เนี่ยเกิน ร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรงดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตาม เพราะว่าจะทำให้เกิดโทษมากกว่านะครับในร่างกายครับ ส่วนระดับสุดท้ายคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า AQI เกิน สามร้อย หรือค่า PM สองจุดห้า เกิน ร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ควรมีคนต้องอยู่ข้างนอกนะครับ ควรจะอยู่ข้างในตึกและในอาคาร ถ้ามีความจำเป็นต้องออกข้างนอกก็ต้องใส่แมสเพื่อลดฝุ่นครับ และอย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า AQI เกิน สองร้อย ขึ้นไปนะครับ ให้วัด PM สองจุดห้า ในบ้านดูด้วยนะครับว่า PM สองจุดห้า เนี่ยเกินค่ามาตรฐานหรือเปล่า ถ้าเกินค่ามาตรฐานเราอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศนะครับ เพื่อทำให้ลดฝุ่น PM สองจุดห้า ในบ้านได้ครับลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ เราจะได้หลีกเลี่ยง หรือว่าทำกิจกรรมเวลาออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่กับฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยไปอีกนานนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ